วันที่ 8 เดือน 8 ครับนะครับเปิดแฟรนไชส์อย่างเป็นทางการนี่ได้รับเกียรติมา ไม่ใช่ว่าได้รับเกียรติเจ้าของครับ <laughs> วันนี้เซอร์ไพรส์สามเหลี่ยมออโต้
สวัสดีคร
นะฮะ X
ั บหมอลำไอดอล
นะครับผมนะ แล้วจะมีวันพิเศษวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยว
เอาหมอลำมา
วันไหนเฮียจะมาไลฟ์บ้างครับ
คุณอยากให้มาวันไหนครับ
เอาวันหนึ่งที่เฮียสะดวกเลย
เอาทุกศุกร์เสาร์ดีไหม
เฮียใจเย็น <laughs> สร้างมาแต่เดือนแล้วเฮียเพิ่งมาเองเนี่ย
ไลฟ์ทุกวัน
<laughs> เฮียจะมาทุกศุกร์เสาร์ขอวันหนึ่งเลยที่เฮียจะมาแบบลูกค้าจะได้รอดูเฮียเลยกับทีมงาน
วันที่7ปักหมุดไป
วันที่ 7 เดือน 9งั้นก็วันที่ 7 เดือน 9 นะครับผมนะ เดี๋ยวเจอกันเลยกับการไลฟ์สดสามเหลี่ยมออโต้ X กับ
หมอลำไอดอลครับผมเดี๋ยวผมเอาหมอลำมาลำให้ดูดีไหม
นะครับ แล้ววันนี้ก็เฮียหน่อยไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะครับก็จะมีเฮียโบเฮียนุ้ยนะครับเอาสวัสดีนะครับเฮีย
อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โสดไหมครับเฮียโสดไหมครับเฮีย
โสดครับ
โสดครับ
แค่มาช่วยไลฟ์ขายเองอยากได้เองเลยฮะตอนนี้ข้อดีของรถของสามเหลี่ยม
ได้
คุณภาพดี
ออโต้มีอะไรบ้าง
เลือกคุณภาพ
เรื่องคุณภาพ
เลือกความคุ้มค่าเลือก
สามเหลี่ยมออโต้
สามเหลี่ยมออโต้
เป็นไงฮะ
ถ้ารถไม่ดีอ่ะ
ไม่เอามาขายไม่เอามาขายไม่เอามาขายจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะฮะ
อันนี้ท่องมาอย่างดีนะขออีกรอบหนึ่ง
ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่
ไม่มีชนหนัก
จมน้ำ
จมน้ำ
ย้อมแมว
ย้อมแมว
พลิกคว่ำ
พลิกคว่ำ
ไฟไหม้
ไฟไหม้
กลับใหม่
6ข้อนี้ไม่มีอยู่กับเราแน่นอน
เอาอะไรที่ลูกค้ากลัวในรถมือสองอ่ะ
มีผีได้ไหม
อันไม่มี
ไม่มี
อะไรที่ลูกค้ากลัวในรถมือสองจะไม่มีในสามเหลี่ยมออโต้
ไม่มีในสามเหลี่ยมออโต้
นะแล้วก็อะไรที่ลูกค้าไม่สบายใจสามเหลี่ยมออโต้ทำให้สบายใจรับประกันศูนย์อีก3 ปี
นี
เห่มือนออกใหม่ป้ายแดง
รับประกันศูนย์อีก3 ปีนะครับ
ใช่ฮะ
เหมือนออกป้ายแดงเลย
ไม่มี